สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า วันนี้มา มาดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟตรง ตรง snow นะ เนี่ย พามาดูวิวจ้ะ ดูความหนาวของที่นี่ <coughs> เมื่อกี้วิดีโอมันตัดไม่รู้มันตัดทำไม อืม สวยมากเลย หลังคาบ้านก็ขาวหมด โอ๊ย บ้าใช่ มันเย็นเกินมั้ง เดี๋ยวกลับบ้านป้ากลับบ้านดีกว่า มันไม่ยอมนั่น ไปไปไปกลับบ้าน กลับบ้าน อุตส่าห์เตรียมตัวมาซะอย่างดีเลย สาวโต๊ะเอาเตอะมานะเนี่ย เดี๋ยวทำกลับไปเลย เอาโต๊ะเอากาแฟมานั่งดื่มเนี่ย โทษทีนะ กาแฟ เดินกลับบ้านแล้ว วันนี้ วันนี้มีแดด มีแดด วันนี้มีแดด โอ้โหอุตส่าห์เตรียมตัวมาซะอย่างดี เตรียมตัวมาอย่างดีเลย ขาวไปหมด น้ำก็เป็นน้ำแข็ง แต่ตอนนี้ เย็น ลมพัดเย็นๆ หมวกจะหลุด หลัง หนาวหนาว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันละลายก็ไม่มีแล้วแหละ ตอนนี้มันจะใกล้จะเข้าหน้าร้อนแล้ว น้ำมันเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะ เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ป้าด้วยนะ บ๊ายบาย